วันนี้คนก็เต็มครับพี่น้องนี่ครับเบิ่งนะครับโอ้โห คนหลั่งไหลมาถ่ายรูปเนาะ กับแลนด์มาร์คสุดฮอตของกรุงเทพมหานครครับพี่น้องเบิ่งนะครับ คนเต็มครับ ส่วนมากก็เป็นชาวต่างชาติเนาะ กับป้ายใหม่ของกรุงเทพมหานครครับกรุงเทพแบงคอกครับ โอ้โห ยังร้อนแรงเสมอเนาะ นี่ครับ เบื้องหน้าเบื้องตานี่เป็นชาติต่างชาติทั้งนั้นครับ เต็มเนาะนี่ครับพี่น้องเบื้องนะครับ นี่คือแลนด์มาร์คสุดฮอตนะครับ ถ้าเพิ่มมากรุงเทพเนาะก็ต้องมาตรงนี้ครับนี่ครับ ซับเพิงซับเพิงครับ สวยจริงๆ ว้าวพี่น้องครับ งามเด้เนาะนี่ครับโอ้โหสวยจริงๆครับ เต็มครับ ร้อนแรงสุดๆเนาะ ฮิตไม่เลิกครับ ด้านพื้นก็สวยจริงๆครับ อ้อโทนสีเขียวเนาะ พื้นโทนสีเขียวครับ ด้านพื้นก็ไปสยามดิสคัฟเวอรี่ครับนี่ครับ แลนด์มาร์คสุดฮอตครับเอาพี่น้องลืมขอกราบทักทายสำบายดีสวัสดีครับ FC ทั้ง2บอนเฮาเดอร์ FC คนไทย FC คนลาวเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้กาจะขอพาทุกคนนะครับมายังเที่ยวครับ กับแลนด์มาร์คสุดฮอตของกรุงเทพมหานครครับก็คือหน้าห้าง MBK ครับ โอ้โห อันนี้กะตอนบ่าย 3กว่าๆพี่น้องเอ้ยคนก็เต็มครับ คนก็หลั่งไหลมาถ่ายรูปเนาะตอนบ่าย 3ครับ นี่ครับ นี่คือชาวต่างชาตินะครับ แต่ถ้าเป็นคนไทยก็เดินผ่านนะครับแต่ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็ต้องหยุดถ่ายรูปนะครับ โอ้โหแลนด์มาร์คสุดฮอตเนาะ สุดยอดจริงๆกับป้ายใหม่นะครับ อ้อโทนสีชมพูเนาะ กรุงเทพแบงคอก สวยจริงๆป้ายใหม่ครับ มาแล้วครับ BTS ครับ โอ้โห ฉากหลังก็เป็น BTS ครับ ถ้าเพิ่มมากรุงเทพมหานครเนาะก็ต้องมาตรงนี้ครับ กับป้ายใหม่แลนด์มาร์คสุดฮอตครับ ด้านนี้ก็สวยงามพี่น้องเอ้ยด้านนี้ครับ ด้านนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปครับ ด้านพุ้นก็คือสยามสเคปครับ เหาะโทนสีดำเนาะ ยืนเต็มครับ นี่ ด้านนี้เป็นโทนสีเขียว เป็นโทนสีเขียว โอ้โหสวยจริงๆ สี่แยกปทุมวันครับ เป็นสี่แยกปทุมวัน
ขนาดท้องฟ้าแบบ
พี่น้องเอ้ยไม่เห็นแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะบรรยายแบบเลิศนะครับ แต่ด้านนี้เพิ่นกำลังจะสร้างห้างของเครือเซ็นทรัลครับด้านนี้ครับ ตอนนี้ก็ กำลังปรับปรุงพื้นที่ครับ ด้านนี้ครับ ต่อไปมองนี้ก็จะเป็นห้างเซ็นทรัลเนาะ ตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงพื้นที่ ต่อไปย่านนี้แตกแน่นอนครับ ทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติเพิ่นก็จะหลั่งไหลมาหาเที่ยวบางคนก็จะมาหาถ่ายรูปนะครับ ด้านนี้เป็นพื้นที่เช่าของเครือเซ็นทรัลครับ ตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงพื้นที่ครับ ก็เป็นห้างเนาะ ตอนนี้รถแบคโฮก็เข้ามาแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง ไม่น่าเชื่อเนาะว่าหม่องนี้จะเป็นแลนด์มาร์คสุดฮอตครับ เป็นแลนด์มาร์คชื่อดังที่ชาวต่างชาติรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ โอ้โหพี่น้อง งามเด้ครับ สวยจริงๆครับ ตอนนี้กลายเป็นเวลา 15:40 น.นะครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ อันนี้ก็เป็นใบบัวเนาะ เป็นใบบัว เบื้องหน้าเบื้องตาเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นเนาะ แต่ถ้าคนไทยก็จะเดินผ่านนะครับแต่ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็จะหยุดถ่ายรูปนะครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าไปห้าง MBK Center ครับด้านนี้ เป็นทางเข้าห้างครับ MBK Center โอ้โหสวยจริงๆพี่น้องเอ้ย ด้านนี้ก็เป็นทางไปเลย รถไฟฟ้าเนาะ สนามกีฬาแห่งชาติครับด้านนี้ด้านซ้ายมือครับ สวยจริงๆนี่ครับพี่น้อง งามเด้ครับ ท้องฟ้าก็สวยงามเนาะเป็นท้องฟ้าหน้าฝนครับ เป็นหน้าฝน ด้านพูนก็เป็น King Power ครับเป็น King Power มหานครครับ โอ้โห สวยจริงๆ แต่ด้านนี้ฮอตฮิตครับด้านนี้ส่วนมากชาวต่างชาติเพิ่นก็จะมาถ่ายรูปครับด้านนี้เต็มๆครับด้านนี้ เป็นป้ายออกโทนสีชมพูครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งนะครับยืนเต็มครับนี่ครับ ทั้งหล่อทั้งสวยเนาะนี่ครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อพี่น้องนี่ครับร้อนแรงสุดๆครับป้ายกรุงเทพนะครับ เนาะ งามเด้ครับ สวยจริงๆครับ ถ้าผู้ว่างก็ต้องขอเซิร์ชนะครับขอเล่นเซิร์ชครับ FC เนาะทั้งคนไทยทั้งคนลาวครับถ้าเพิ่มมามองนี้ครับก็ขอเชิญเธอมาหาเที่ยวชมและก็มาหาถ่ายรูปครับ รวมทั้งมาเที่ยวห้างครับ ด้านพุ้นก็เป็นสยามดิสคัฟเวอรี่ครับ โอ้โห วันนี้สุดๆครับวันนี้เยอะจริงๆครับ นี่ครับด้านนี้ก็เป็นฝรั่งครับ <laughs> ผมมารอบเลิกก็ดีเจอพี่น้องเอ้ย มาเห็นชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยเฮากับสุขเจอเนาะ สุขเจอสุขใจหลายครับ ตอนนี้ชาวต่างชาติก็มาเที่ยวเมืองไทยเนาะ16 ล้านกว่าคนนะครับ นี่ครับพี่น้อง งามเด้ครับกับป้ายใหม่ครับ ยางเต็มเนาะนี่ครับ <laughs> นี่มาแล้วครับ BTS สายสีเขียวครับ สายสีเขียว โอ้โห วันนี้ก็ถือว่าล้นหลามนะพี่น้องนี่ครับ ที่ยืนนี่คือชาวต่างชาตินะครับ ทั้งฝรั่งทั้งชาวเอเชียเฮาครับ โอ้โห ตรงนี้ก็กลายเป็นแลนด์มาร์คชื่อดังเนาะที่เพิ่มมาเมืองไทยที่เพิ่มมากรุงเทพมหานครก็ต้องมาตรงนี้นะครับ นี่ครับ งามเด้ครับกรุงเทพแบงคอก อ้อโทนสีชมพูเนาะ ตัวหนังสือสีขาวครับ สวยจริงๆนี่เป็นฝรั่งมาเป็นครอบครัวครับ <laughs> ด้านนี้ก็เป็นหอศิลป์ครับ เป็นหอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครครับ ด้านพูนกับ ไปทางหมอชิดเนาะ โอ้โหพี่น้องเอ้ย งามเพิกนะครับ นี่ครับ ถ้าไม่สวยงามชาวต่างชาติก็คงไม่มานะครับ วันนี้เต็มๆครับวันนี้เยอะจริงๆครับ นะครับ เป็นหนุ่มสาวชาวต่างชาติเนาะมาเช็คอินครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าห้างสยามดิสคัฟเวอรี่ครับ เข้าลงด้านเตอร์เข้าก็สามารถย่างไป ห้างสยามพารากอนได้นะครับ ด้านล่างนะครับ เป็นทางลงแล้วก็ สามารถเดินไปที่ห้างสยามพารากอนครับ แต่ด้านตรงหน้าพื้นก็เป็นสะพานลอยครับ ของฮันก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์กเนาะ ถ้าช่วงค่ำก็จะมีหนุ่มสาวชาวต่างชาตินะครับ มาหาถ่ายรูปครับพี่น้องด้านพูนครับ นะครับ ตรงหน้าก็เป็นสะพานลอยครับ โอ้โหสวยจริงๆครับกรุงเทพมหานครนะครับ เมืองหลวงของไทยเนาะ ด้านนี้ก็สวยงามครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหเนาะไม่น่าเชื่อเนาะ สยามดิสคัฟเวอรี่ ว้าวว้าวว้าว ด้านนี้ก็เป็นมองหนังครับ นี่นะพี่น้องเบิร์นะครับด้านนี้ครับ เต็มครับโอ้โห เป็นหนุ่มสาวชาวต่างชาติทั้งนั้นเนาะนี่ครับ สุดจะบรรยายครับ ก็ต้องขอเล่นเซิร์นจากเจอจากใจนะครับถ้าเพื่อมาเมืองไทยเนาะ ขอเชิญชวนครับ ให้มาที่หน้าห้าง MBK ครับ มาหาถ่ายรูปนะครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะ ว่าครั้งหนึ่งเข้ามากรุงเทพมหานครนะครับ เมืองแห่งความสุขครับเมืองที่คนทั้งโลกก็ต้องหลั่งไหลมาครับ มาแล้วครับ BTS นี่พี่น้องสายสีเขียวครับ ถ้าตรงไปก็ไปเคหะนะครับ ตรงไปไปเคหะครับ ด้านพูนก็เป็นสยามพารากอนตรงไปครับ โอ้โหพี่น้องไปนะครับเต็มเต็มครับ นี่ครับ หลายเพิงนะครับ ได้มาแล้วก็ไม่ได้กลับเนาะ ด้านเทิงก็เป็นรางรถไฟฟ้าครับมีสองสันครับ โอ้โห สุดจะบรรยาย มีแต่คนสวยๆงามๆพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะคลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อที่เข้ามารับชมครับ ถ้าเพื่อชอบเจอชอบใจก็ขอฟอลไลค์ฟาแซ่เด้อเพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจ ในการสร้างคลิปต่อไปเนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำบายดีเด้อสวัสดีครับ โอ้โห งามเด้พี่น้องเอ้ยนะครับ แลนด์มาร์คสุดฮอตของกรุงเทพมหานครของเมืองไทยครับ บ๊ายบาย